วัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หนึ่งพาทุกคนนะคะ เดินทางมารับประทานอาหารกลางวันด้วยกันที่ สิบสอง หน่วยตัดค่ะ วันนี้หนึ่งมาทานที่โซนก๋วยเตี๋ยวนะคะ โซนนี้เขาจะเปิดให้บริการช่วง สิบโมงครึ่งถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ วันนี้หนึ่งมาช่วงบ่ายโมงครึ่งนะคะ ก็ยังมีลูกค้าแวะเวียนมาอยู่ตลอดเวลาค่ะ สิบสอง หน่วยตัดนะคะ อยู่ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยค่ะทุกคน ในโซนก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ แต่วันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่หมดแล้ว เราก็เลยเลือกที่จะทานก๋วยเตี๋ยวน้ำตกรวมหมูค่ะ ราคาของก๋วยเตี๋ยวที่นี่ก็ไม่ได้แพงเกินไปค่ะ อย่างธรรมดาของเด็กที่ทุกคนเห็นอยู่ก็จะถ้วยละ สี่สิบ บาทค่ะ ส่วนของผู้ใหญ่จะเป็นพิเศษนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ เครื่องแน่นๆเน้นๆทานแบบจุกๆเลยค่ะทุกคน สำหรับโซนนี้นะคะ นอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ยังมีส้มตำแล้วก็ยำด้วยค่ะ ซึ่งบางท่านไม่อยากทานก๋วยเตี๋ยวก็เลือกรับประทานเมนูอื่นๆของทางร้านที่เขาแนะนำก็ได้ค่ะ ที่ สิบสอง หน่วยตัดนะคะ นอกจากจะมีโซนก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ยังมีโซนร้านอาหาร โซนคาเฟ่ค่ะ ซึ่งจะอยู่ด้านในอีกทีนึง จุดเด่นของ สิบสอง หน่วยตัดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ สถานที่กว้างขวาง ร่มรื่น เงียบสงบค่ะ เราสามารถเดินเล่นในสวนที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโซนต่างๆได้นะคะ อันนี้เราก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ เก็บภาพบรรยากาศโดยรอบค่ะ มาฝากทุกคน หากท่านใดมีโอกาสแวะเวียนมาที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย อยากจะหาร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆทานก็ลองแวะมาทานได้ที่ สิบสอง หน่วยตัดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หนึ่งขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ